สวัสดีครับ Setthi นะฮะ วันนี้เราจะมา Q&A กันกับ NextGenEverest อีกเช่นเคยนะฮะ Q&A วันนี้ก็คือเปลี่ยนค่าแรงดันลมยาง ทำอย่างไรนะครับ เพราะว่าบางทีโรงงานให้มาอาจจะเป็นบาร์อาจจะไม่ตรงความต้องการของเรา เดี๋ยวไปดูกันครับ ขั้นตอนที่ 1 ให้ไปที่ Setting เลยครับ ง่ายมาก ตอนนี้มันมีหน่วยเป็นบาร์อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นปอนด์แล้วกัน ไปที่ตั้งค่าครับ ไปที่เมนูทั่วไปนะฮะ ง่ายๆเลยนี่เมนูทั่วไปนะครับ สังเกตไหมฮะ หน่วยวัดระยะทางเซลเซียสภาษาอะไรก็จะอยู่ในเมนูนี้หมดเลย แรงดันลมยางอันนี้เลยครับผม แตะ dropdown เลือกเป็น PSI ปอนด์ปึ๊บ นี่เราจะไม่งงแล้วเมื่อกี้ 2.4 อยู่อันนี้เป็น 36 35 34 38 นี่ครับ หน่วยก็จะอยู่ด้านล่าง เรียบร้อยครับ